สงสารนะมันเหมือนเด็กหลงทางอ่ะคือเหมือนมันหนีหมาเราอยู่มันหนีเลมี่มันก็เลยเหมือนแบบเด็กแล้วมันมาตะกายประตูเหมือนให้ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาจะกินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เจอแล้ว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  เรียบร้อยอุ้ยมันต่อสู้ ใหญ่
มันตัวใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่สินั่นแค่หางเอง
ใหญ่มาก อุ้ยใหญ่มาก เป็นไรครับแม่ปูเป้
ช็อกมากโย
ช็อก
คือเราได้ยินเสียงอะไรโคมคามโคมคามเมื่อกี้เรากำลังจะเอารถเข้ามาจอดอะแล้วได้ยินเสียงเราก็นึกว่าหมาแต่หมาอยู่ในบ้านแล้วหมาก็ไม่อยู่หันมาอีกทีโยตัวเงินตัวทองตัวเท่าจระเข้มันเดินขึ้นบ้าน มันเดิน
เดินขึ้นบ้าน
แล้วมันเคาะประตู
ทำไง ไม่เคาะ
มันก็ตะกาย
ไงเคาะยังไง
มันอย่างเงี้ย
โอ้เหมือน
เยอะมากโยมันยืนสองขามันอย่างเงี้ยแล้ว
ไง
มันก็น่าจะเข้าไปทางนี้คือเราอะกลัวมันเคาะเราแต้มเปิดเข้าไปไงเราก็ยืนตะโกนว่าอย่าเปิดประตูแล้วแบบคือด้วยความคือเมื่อกี้เห็นเราช็อกอะ เดี๋ยวสิเรา
อยู่ในนี้เหรอ
น่าจะอยู่ในนี้คือเมื่อกี้หรือมันวิ่งไปเราเราไม่รู้เราไม่มีสติคือเมื่อกี้นี้พอมันเคาะเราก็กลัวแต่มันเปิดใช่ปะเราก็วิ่งไปกดออดพอกดออดเราก็คิดมาได้ว่าเดี๋ยวโยก็จะมาเปิดประตู ซึ่งมันก็ยังยืนอย่างนี้อยู่เลยโยมันยืนสองขาอย่างนี้ เราก็ตะโกนจากตรงนี้ว่าอย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตูแล้วน้องมันนี่พี่มันนี่ฝึกหมาอยู่ฝึกมอนอยู่ตรงนู้นก็รีบวิ่งมาเกิดอะไรขึ้น เราก็ชี้ น้องมันนี่จับได้ไหม น้องมันนี่ผมจับไม่ได้
แล้วทำไงอะแล้วอยู่ไหน
เรา เรียกรปภเราว่ามันเลี้ยวเข้าไปในนี้
แล้วมันมาจากไหนตรงนี้ก็ปิดประตูเฮ้ยตกใจ
คือเรา
นกนก นกนก
ไม่เราเพิ่งเทปูนปิดรอบบ้านหรือเปล่ามันเป็นตัวที่วิ่งอยู่ในหลังคาเมื่อกี้หรือเปล่า
อ๋อเมื่อเช้ามีเสียงวิ่งอยู่บนฝ้าบ้านเรา
ในห้องครัว
กุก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 
แต่ตัวใหญ่จริงเคยจับแล้วตัวหนึ่งจำได้ไหม
จำแต่ตัวนั้นเล็กนิดเดียว
ตัวที่ใหญ่เมื่อกี้มันยืนสองขาแต่น่าจะเท่านี้ยืนสองขา ยืนรอคนมาเปิดประตูก่อนอยู่เนี่ยคิดดูไอ้แต่เปิดจะเป็นไงอะ
แล้วทำไมมันเงียบจังอะมันอยู่ตรงนี้จริงป่ะ
โยมันคงตกใจเราเมื่อกี้เรากรีดอะ
มันมีรูให้มันออกไปทางอื่นป่ะ
ไม่มีถ้ามันอยู่ตรงนี้มันต้องอยู่แต่ถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้มันก็จะออกแล้วมันจะเดินไปบ้านเข้าบ้านอื่นอะไรเงี้ย โยบ้านแม่ เราเดินออกจากห้องรับแขก มันยืนอยู่ตรงนี้ปุ๊บหันมองหน้าเรา ไม่หนีด้วยอ่ะแล้วมันก็เดินนะ มาแล้วพี่
มันเป็นเรื่องปกติของหมู่บ้านนี้เลยนะที่จะมีตัวนี้เดินเพ่นพ่าน
เขาเป็นสวนสัตว์เปิด
เฮ้ยเรามีรปภพี่รปภมาช่วย
คือพี่เมื่อกี้ค่ะมันตะกายประตู พี่อยู่ข้างนอก มันตะกายประตูตะกายจะเข้าบ้านพี่ว่ามันอยู่ในนี้
อันนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่กับตุ๊กแกตัวเหมือนตุ๊กแก3ตัวได้อะค่ะ
คือ พี่รปภ.เราก็จะมีเครื่องมือมาเรียบร้อยเพราะว่าเป็นงาน <laughs> ประจำเลยมั้งเนี่ย
เก่งพี่เก่งวันก่อนก็เพิ่งมีเขาส่งกันในไลน์หมู่บ้านแหละทีมนี้ก็เพิ่งไปจับตุ๊กแกนั้นเข้าห้องรับแขกเลยมั้งเหมือนอยู่กับโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
เก่งจริงเปล่าวะดูกล้าๆกลัวๆนะ
ก็เราบอกว่าตัวใหญ่อะ มันก็ไม่ใหญ่มากอะ
แล้วแม่ปูเป้ไม่ไปช่วยพี่เขาขนนะ
โอ้ย
เฮ้ย
ยอม เจอไหมคะ เฮ้ยเมื่อกี้มันไปทางไหนอะหรือมันได้ไปทางอื่นวะ
ถ้ามันมีมันต้องอยู่แล้วป่านเนี้ยเอาออกมา
เราเมื่อกี้กรีดเราโยกก็ไม่ยืนนี่โยกได้ยินไหมว่าเราตะโกนว่าอย่าเปิดประตูอะ
ได้ยินดิ
มันน่ากลัวมากไม่คือเสียงมันตะกายประตูอะเหมือนหมาเวลาตะกายประตูเลย
ยังไง
เจอแล้วเหรอคะ
เจอแล้ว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 ครับ
ตัวใหญ่ปะ สงสารนะมันเหมือนเด็กหลงทางอ่ะคือเมื่อกี้มันเหมือน คือเหมือนมันหนีหมาเราอยู่มันหนีเลมี่มันก็เลยเหมือนแบบเด็กแล้วมันมาตะกายประตูเหมือนให้ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาจะกินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ พี่เขาก็ท่าทาง เรียบร้อยจับมับ มาแล้ว
จระเข้มาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย
มันต่อสู้ ใหญ่
ตัวใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่สินั่นแค่หางเอง
ใหญ่มาก อุ้ยใหญ่มาก โอ้โอ้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ใหญ่ยังไม่ใหญ่อีกเหรอ
โอ้
เขาจะเป็นไรไหมคะไม่มันไม่ตายใช่ไหมคะ
ไม่ตายไม่ตายอ่ะ
เอาไปปล่อยไว้ที่ไหนอะคะ บ้านข้างๆเอาไปไว้ที่ไหนอะคะเนี่ยมัน
อุ้ย
กลัว
อันนี้ ดูเนี่ยพี่เขาจะเอาไปปล่อยนะครับนี่ไม่ได้เอาไปทำอะไร เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยไว้บ้านข้างๆนี่แหละ นี่อย่างนี้
ไม่อย่างเงี้ยแปลว่าจะรวยแล้วเขาเข้าบ้านน่ะเขาเป็นตัวเงินตัวทอง
เหรอ
โหพี่นึกว่าจระเข้ตัวใหญ่มาก
คือพี่ๆนี่ก็จับไอตัวนี้กันบ่อยใช่ไหม
เขาบอกว่าเอ้ยวันก่อนเพิ่งเจอกันบ้านนู้น เอาไปปล่อยแถวไหนเหรอคะ
ไปข้างหน้า
ข้างหน้าบ้านข้างหน้า
ไปแล้วพี่ไปแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
อุ้ยเดี๋ยวฝาก ขอบคุณค่ะ
แม่ปูเป้เขาไปปล่อยใช่ไหม
เอาไปปล่อย เอาไปปล่อย
ถ้าเขาลิ้นห้อยแลบเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็เป็นเราโดนห้อยไปหรอ
แต่พี่เขาบอกตายยาก
โยใครขับรถสวนมาตอนเนี้ย ไม่เขาไปปล่อยจริงๆเขาจะมีวิธีจัดการของเขาแหละเขาก็บางทีมาจับตุ๊กแกที่บ้านก็2 รอบแล้วไง
เออ
ตัวเงินตัวอ๋อตุ๊กแกรอบหนึ่งตัวเงินตัวทอง2 รอบ
เดี๋ยวรอบนี้รอบที่สองแต่มันเป็นเหตุการณ์ปกติของหมู่บ้านนี้
ของหมู่บ้านนี้ใช่ขับรถไปคือเจอมันเดินนะปกติแต่มันมาเคาะประตูบ้านมันไม่ปกติ
เออ ไม่เคย แต่มันเพิ่งจะเคยมาเคาะประตูบ้าน
เฮ้ยเราเห็นโยเราเห็นมันยืนรอคือหมาก็อยู่ตรงนี้เลมี่มันก็เห่าใช่ปะมันก็กลัวมันก็เกาะเกาะ
แล้วพี่มันนี่ ฝึกหมาอยู่แล้วมาช่วย
พี่มันนี่
พี่มันนี่บอกว่าอะไร
จับไม่ได้
จับไม่ได้ครับผมไม่ได้มาผมไม่ได้ฝึกมาเพื่อจับตัวเงินตัวทอง
กำลังคือตั้งใจว่าจอดรถแล้วจะเดินไปคุยกับพี่มันนี่เรื่องหมาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราไปดูพี่มันนี่ฝึกหมาเฮ้ยแต่หมาเราได้หลายท่าแล้วนะเดี๋ยวให้พี่มันนี่โชว์ให้ดูดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวนี้ เก่ง
<laughs> เลมอน เดี๋ยวโชว์หน่อยนะว่าเราผ่านการฝึกฝนมาแล้วเป็นยังไงโอเคไหม
โอเค
มีแรงไหมลูก
ฝึกมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> เลมอนหมดแรง
คอยนะ
นี่พี่มันนี่สั่งให้คอยแล้วนะ
คอย มาเดิน
ชุบ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เก่งอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวต้องไปฝึกท่าตะกายประตู เปิดประตูหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
นี่
นี่แม่ปูเป้รู้เปล่าว่าหมาแม่ปูเป้ทำท่าแบบนี้ได้อะ
เห็นพี่วันนี้จะอัดวิดีโอส่งให้ดูแต่เขาทำกับเราไม่ได้ไง
โอ้
อ๋ออันนี้ทำอะไรคะ
จะกลิ้งแหละแต่เห็นแกกินอยู่
ไม่คอยนอนคอย
อ๋อ นอนคอยนอนคอย นี่ไงกิ้งนี่ไงพี่มันนี่ก็สั่งกิ้ง
หมุน หมุน
หมุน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 
หมุนนี่คลาน
หมุนหมุน เออเออเออ เลมอนอ่ะชอบฝึกเนาะ
ชอบจริง
เขาซีกับพี่มันนี่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ๆมากทั้งเลมอนเลมี่แหละแต่ว่าเลมี่เขาไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะขาหลังเขาไปผ่ากระดูกออกไปไง
เออ
เขาจะฝึกขนาดนี้ไม่ได้เหมือนกระโดดอะไรอย่างเงี้ยแป๊บๆก็จะเหนื่อย
เริ่มไม่รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง
ถูกไม่เขารู้แล้วว่าเป็นของวันนี้ <laughs> ของน้องวันนี้
อ๋อ เขารู้ว่าเป็นของพี่มันนี่
เราเนี่ยรับฝากเลี้ยง <laughs> อารมณ์ไม่ดีเจ้าของไม่มา
ดูเสียก่อนดิ
กับเราเคยเหรออย่างเงี้ย
เออ
เราอยากลองท่านี้เราว่าเราสะดุดแน่เลยอะ
เออดูสิดูสิ
เร็วนะเร็วนะ
เออเออเออ
โอ้ยมีสไลด์นะเวลาวิ่งอะ
เออ เก่ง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  เก่งมากอ่ะแม่ปูเป้ลองไหมแม่ปูเป้ไปลองสิ
อ่ะมาลองทำอะไรไปกระโดดเหรอ <laughs> กระโดดลาดห่วงแล้ว มันรักใคร ดูดิ
<laughs> รักใครบอกรักพี่มันนี่
เราถามรักใครไปเลยมันรักใครใครที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กให้นมมาฮะตั้งแต่เด็กแต่เล็กเนี่ยใคร
ให้พี่เป้ยืนถือ อันนี้ใช่ครับ มามัน นั่งคอยทางนี้ตรงๆจะได้โดดเฉยๆนั่งลง
เดี๋ยวแม่ปูเป้จะจับห่วงให้โดเรมอนกระโดดข้าม
คอย นั่งคอยครับ รู้แล้วไม่ต้องขอมือแล้ว คอยนั่งลงก่อน คอยเดี๋ยวได้เล่น คอยนะ มามาโดด
โอ้โห
โอ้ย นี่พี่ผิดใช่ไหมอะพี่ยก
ขาหลังติด
หมดแรง
สูงไปใช่ไหม
ไม่สูงครับแต่ว่าเราจะหมดแรงแล้วเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่โอ้หมดแรงหมดแล้ว
มอนหมดแรงมอนหมดแรง
เดี๋ยวถือเตี้ยๆให้ลืม มอน
อ้าวมานั่งลง
เอ้ย
ใจเย็นก่อน
มอนมอน
มาหน่อยใจเย็นก่อน
มันเอาห่วงมาด้วย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เอามา มอนนั่ง
นั่งลงก่อนคอยขนมอยู่กับแม่ปูเป้
นี่คอย
เออ เออเออ
นี่พี่ไม่เก่งหรือหมาไม่ มอนนี่ มอน อยู่นี่มอน
หมดแล้ว
น้องมันนี่ตอนนี้ที่ฝึกอะค่ะจะฝึกโซนแถวไหนอะยังเป็นแถวนี้หรือว่าแถวดอนเมืองอะคะ
ยังเป็นโซนแถวลาดกระบังอยู่เลยครับ
ลาดกระบังร่มเกล้าบางนาอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับใช่
นี่ใครสนใจนะคะให้น้องหมาฝึกกับพี่มันนี่นะเดี๋ยวแม่บอกรายละเอียดไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะพี่มันนี่ไปฝึกให้ถึงบ้านเลยในโซนนี้นะอ่ะไปแล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะชอบตัวเงินตัวทองหรือชอบน้องหมาหรือชอบแม่อะไรอย่างงี้นะคอมเมนต์ไว้เยอะๆเดี๋ยวแม่จะมาทำให้ดูกันอีกนะคะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ